ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับรายการอีสานบ้านหมอลำและดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นความลำบากของหมอลำกับชะตากรรมที่ต้องยอมรับก็แล้วกันนะจ๊ะ เอาเป็นแบบว่าตีแผ่ความจริงสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับ เบื้องหลังของหมอลำของเรานะคะ อันนี้ไม่ได้พูดในทางส่อแววไปในทางลบหรือว่าเจตนาให้ดูไม่ดีนะคะ แต่เพียงแต่อยากให้ แชร์ประสบการณ์ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเดี๋ยวจะเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์หมอลำให้ท่านฟัง แล้วก็เป็นไดอารี่เป็น diamond diary ของ จงอางเองนะคะ คาดว่าจะเป็นไดอารี่ฝากไว้นะคะ ก่อนที่จะไม่มีลมหายใจนะคะ ก็เลยจะฝากให้ทุกท่านรับฟังก็แล้วกัน ประเด็นแรกนั่นก็คือความลำบากของหมอลำนะคะ ความลำบากของหมอลำนี่เข้ามาอยู่วงการหมอลำ นะคะ ความลำบากก็จะแตกต่างกัน หมอลำกลอนก็จะลำบากอีกแบบหนึ่ง หมอลำกลอนนี่ลำบาก การเดินทางไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเดินทางไกลๆ เพราะว่าหมอลำกลอนนี่เราไม่ได้ไป ค้างแรม เราไม่ได้ไปพักแรม ตามที่ต่างๆ หมอลำกลอนหมอลำซิ่งนะคะ คือรับงานแล้วถึงวันเวลาสมมุติว่าวันนี้เป็นวันงานก็เดินทางวันนี้เลยนะคะ ไปถึงก็แต่งหน้าแต่งตารับประทานอาหารขึ้นแสดงเลยนะคะ อันนั้นก็จะเป็นความลำบากอีกอย่างหนึ่ง แต่หมอลำกลอน หมอลำซิ่งเนี่ยต้องแบกความลำบาก อยู่อย่างหนึ่งก็คือการ entertain หน้าเวที entertain คุณผู้ฟังผู้ชมต่างๆ entertain ดึงคนให้อยู่ แล้วก็นำเสนอจะต้องพลิกผันอยู่ตลอดเวลา จะต้องเป็นหน้ามือหลังมือพลิกไปพลิกมาอยู่ตลอดเวลา จัดสคริปต์ไปแบบนึงก็ต้องเล่นอีกแบบนึง อันนั้นเพื่อให้ตอบสนองต่อผู้ชมหน้าเวที ส่วนหมอลำกลอนความลำบากก็คือต้องจำกลอนลำจำกลอนลำให้ได้อย่างน้อยๆนี่ต้องมีอยู่มีกลอนลำอยู่ประมาณสี่สิบกลอนนะคะ มีกลอนลำสี่สิบกลอน ยกที่หนึ่ง ยกที่สอง ยกที่สาม ยกที่สี่ และยกที่ห้า เอาเอาเป็นว่าห้าห้ายี่สิบห้าสามสิบกลอนก็แล้วกันอ่ะขั้นต่ำคือสามสิบกลอนลำนะคะ แล้วก็ยืนลำใส่แต่แคนอยู่อย่างนั้น หกชั่วโมงเต็มเต็มนะคะหกชั่วโมงเต็มเต็มไม่ได้พักเลยไม่ได้ลงไม่ได้ อะไรเลย จะมีช่วงนั่งเฉพาะช่วงผู้ชายลำนั่งพักขานิดนึงหรือไม่นั่งเลยหกชั่วโมงเต็มจะอยู่แบบนั้นนะคะ นั่นคือความลำบากของหมอลำกลอนนะคะ ก็จะลำบากอีกแบบหนึ่ง ส่วนหมอลำเรื่องต่อกลอนของเราค่ะ ดิฉันจะขออนุญาตพูดเป็นภาษากลางก็แล้วกันนะคะ เพื่อจะให้ คุณผู้ชมที่ฟังลาวไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ <laughs> ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจภาษาจะได้เข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็เป็นไดอารี่ที่ที่ เป็นสากล ของประเทศไทยเรามากขึ้นนะคะ หมอลำเรื่องต่อกลอนนี่ความลำบากก็คืออันดับแรกเลยคือการเดินทาง เดินทางคือต้องนอนบนรถกินบนรถนะคะทำธุระบนรถเปลี่ยนเสื้อผ้าบนรถใช้ชีวิตอยู่บนรถบัสอยู่ตลอดเวลาไปตลอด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 อยู่ตลอดเวลาวันไหนรถดีก็เออรอดตัวไปวันไหนรถยางระเบิดก็ต้องอ๋อตายแล้ว ต้องหยุดเพื่อที่จะเปลี่ยนยางรถเออร้อนก็ร้อนแดดก็แดดก็ต้องหาร่มไม้ชายคาตามข้างถนนนะคะพักผ่อนอาศัยดีที่ พระคุ้มครองนะคะขอให้ปลอดภัยทุกท่านทุกคนก็แล้วกันนะคะถ้าประสบอุบัติเหตุอย่างรถคันที่จงอางนั่งก็เคยประสบอุบัติเหตุรถชนชนกับรถหกล้อนะคะแล้วก็ลงข้างทางแต่โชคดีไม่ได้เป็นอะไรเพียงแค่รถเสียหายเฉยๆรถ แผงขวาข้างขวาของรถน่ะ กระโปรงยุบไปทั้งหมดเลยแล้วก็กระจกข้างหน้าแตกหมดเลยนะคะอันนั้นก็เป็นความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นความลำบากอีกอย่างหนึ่งคือการเดินทางอันดับที่สองของความลำบากก็คือ ห้องน้ำที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยก่อนก็แล้วกันพอไปถึงงานแล้วบางงานที่เป็นงานวัดโชคดียังมีศาลาพักศพมีศาลาการประเรียนมีอ่าหอพระแก้วมีโบสถ์มีสิมมี ศาลาใหญ่ให้พักพาอาศัยมีร่มไม้ชายคาร่มรื่นดีมีแถวแถวข้างเมมข้างธาตุอะไรมีร่มไม้แบบนี้ พักพาอาศัยก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งก็ก็ก็พออยู่ได้แต่วันไหนที่มีงานปิดวิกอยู่ ลานตลาดนัดคลองถมซึ่งไม่มีต้นไม้เลยห้องน้ำก็ลำบาก ไม่มีอะไรเลยไม่มีร่มไม้ชายคาเลยอันนี้เป็นเจอแล้ว หรืออยู่ในใจกลางกรุงเทพอย่างเงี้ยไม่มีต้นไม้เลยก็ต้องอาศัยร่มรถบัสซึ่ง ร่มรถบัสประมาณแขนหนึ่งหรือศอกหนึ่งเราก็ต้องทนอยู่ต้องปรับสภาพให้ได้ต้องเป็นจิ้งจกต้องเป็นตุ๊กแกต้องเป็น กิ้งก่าเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตามสภาพอากาศตามสภาพพื้นที่ที่ไปแสดงให้ได้นะคะ อันดับที่สามความลำบากก็คือห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำคืออันดับที่สามคืออย่างที่สามเป็นสิ่งสำคัญมากคือสุขาห้องสุขา ถ้าตลาดนัดคลองถมนี่ลำบากมากบางทีมีห้องน้ำสองห้องแล้วก็เจ้าของตลาดไม่เปิดห้องน้ำเลยไม่เปิดห้องน้ำเลยสองห้องไม่เปิดห้องน้ำให้ใช้เลยเพราะว่า คนจัดงานไม่ได้เหมาห้องน้ำไว้อันนี้ก็ต้องไปหาเข้าตามป่าตามดงไปขับถ่าย ปัสสาวะอุจจาระอะไรตามแถวแถวป่าแถวแถว